ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม ช่างต๋อย นกเขาใหญ่ตะฝั่งพอง กับ ทีมงานบ้านทะเดือนั่นแหละครับพวัดพอซ่าน มื้อนี้ก็มาธุระทุลังนํครับ ตอนเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงๆก็เลยเอานกออกมานํครับ นี่ครับ นกตัวโอ้ยนกฝึกครับนกฝึกนกไม้ล่ะผมเอาเจ้ามดแดงมาครับ เพราะว่าถึงมดแดงกัด มดแดงมา เพราะว่าก็เอา ตัวมึนๆหรอครับมา พอซ่านกับเขาอยู่ข้างในครับเพราะว่าก็กำลังเพียดใบไม้ เอาน้าบ้านนั่นดีเด้อนี่
เดี๋ยวไปซื้อแล้ว
เอา
ไม่ไปยังได้บุกงาม
ใบไม้บ่งาม มันอยากเหี่ยวไว้ต่อครับอันใบมันพละเจีย นี่ครับผมอาจารย์มาทุละทุลังเอา เนี่ยครับมาส่งครับ เอา ครับผมเอาเบิ่งประมาณนี้แหละครับผม มื้อนี้ก็สิ มาเฮ็ดภารกิจนั่นแหละอาจารย์ จังใดก็ ต่อนกน้ำ ผมก็สิบ่ต่อไกลดอกครับเพราะว่าจุดส่งก็บ่ไกลปานใดครับ มันยังบ่เฝ้า ผมเห็นนกตัวนึงจับอยู่เสาไฟว่าหั่นนั่นนกเขาตัวนั้นนะ
เสาไฟว่าตรงๆ
เอาลองเบิ่งอาจารย์ ทุกท่าน เอานกไม้มาบ่ต้องซีเรียสซีโลหิตดอกครับ <laughs> สบายสบายครับ เอาฝุ่นประสานควักมือไวๆอยู่ฝุ่นไป <laughs> หาเรานะ ถามพ่อใหญ่เราตัดฟืนน้ำแน่น่ะเจ้าของพื้นที่บ่ เอาครับผมขึ้นนกล่องเบิ่งครับ ครับในที่สุดพระวัดกับมานแล้วครับกำขา สั้นทุ่งเขียวมาแล้วเอา
ตันถุงแล้วครับตันถุงแล้ว
มาเบิ่งไกลๆด้วยพระวัด เข้าคือเห็นงามแต่
อ๋อ
อยู่ไกลตอนมันเห็นตอนมันเหยียบบ่
บ่เห็น
โอ้นกขอนแก่น นกในเมืองนกมันโน้นมันท่อนนะครับ เข้าคือเห็ดดีแต่พระวัด โอ้ย เอา มาแล้วครับแต้มหนึ่งของนกต่ออีหยังก็ <laughs> ชื่อว่าอย่างไรก็นกต่อ มาแล้วเด้ออาจารย์มื้อนี้มาธุระทำธุระกับมาเรียบร้อยแล้ว สภาพเพิ่น สู่กันคักกันแน่
ไอ้สั้นเลยเนาะไอ้สั้น
ได้ท่านเห็นมันตอนมันสู่บ่
บ่ได้ยินแต่เสียงนกบ้านผู้
โอ้ย
แล้วก็ย่างกลับมาวันนี้เสียงมันเงียบก็เลยย่างไปเบิ่งอีกก็เลยติดแล้ว
ว่าซ่านเฝ้าตัวข้างในว่าซ่านใส่ข้างในนี่ครับนี่มันเป็น หกโพดว่าซั่น เอ้ามาแล้วครับทีมงานวันนี้ ซื้อนกต่ออีหยังก็ถามว่าละแล้วอยู่โอ้ยยัดเยียดนั่นติ
มันเป็นเจ้ายัดเยียดเด้
โอ้อัน <laughs> ไอ้ต่อได้อยู่บ้านนี่แหละ
เจ้าโอ้ยมันอยู่บ้านนกอยู่บ้านเนี่ยมันนกใหม่ว่าท่านใดมีซื้อนกแอบอยู่
นกแอบครับ ผมก็ใส่นี่อาจารย์เนี่ยใกล้ๆนี่แหละแต่ว่าขันอยู่นี่ได้ฟังเสียงคู่อยู่ ใส่ ตรงนี้ก็มิตรภาพครับ เอ้า ยังค่อยรุ่นประสานที่ว่าจังไดมีหมานบ่หมานเอาเด้อาจารย์มื้อนี้ <laughs> ปะเนี่ยสองชาติ โอ้ยเอาบ่มีคำสิเว้า
เอาฟังมาอีกห้าหมานอีก
เอา ครับผมในระหว่างที่รอครับนี่แหละครับจุดส่ง กับประวัติครับ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณบ่าย 3ครับ3 กว่าๆแน่แหละครับ ครับ โอเคครับผม ครับผมหลังจากส่งนกเรียบร้อยแล้วก็ ออกมา เลาะทางรถไฟครับผม กับพ่อซ่านพ่อวัดแหละเอาก็ยังบ่ทันละค่ำมันไดครับ เห็นนกตัวหนึ่งเนาะ ขันอยู่นี่ ผู้ใดถนัดย่างกับไปไหม <laughs> ผมบ่ถนัดย่างมันใดครับ
ย่างสิแล่นไปแล้ว
โอ้ยใส่ต้นอยู่เถียงหน้าก็ได้ดอกเพราะซ่ามันแดดฮ้อน ต้นพี่ ก็สิบ่มาอยู่บ่กันต้นดูหน่อยมันไกล
ต้นนี้มันเป็นยังไงต้นใหญ่
แต่ว่าต้นดูหน่อยไง แขวมันก็สิอยู่ไสล่ะ เอ้าใส่ใกล้ๆก็ได้ดอก
ใส่เรามื้อนี่ล่ะพวก
พอได้ฟังเอ้า
ต้นนึงหน่อยๆน่ะ
แม่นๆๆเอาว่ากันเลย ซ้ำคำ นี่วัด ผมสิใส่ใกล้ๆพญาวัดดอกมันยังนกผม เพิ่นไปใส่ผมก็สินำก้นเพิ่นน่ะ เพราะว่านกเพิ่นมันขันเร็ว นกผมนกใหม่ เอามาใส่ อันนั้นปล่อย ใส่เส้นนี้ละนี่ เอาประสานไปใส่แล้ว ใส่ผมใส่น้ำนั่นนี่ เพราะว่าให้นกผมมันอันนั้นนำเนี่ย เพราะว่าให้มันนกเจ้าขันขึ้นให้มันดึงมานำ
เอาไป
<laughs> นกไม้เด้นกไม้เอา ว่ากันครับ โอ้ เสร็จภารกิจละลุล่วงแล้วครับเอาโชว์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  <laughs> เอ้ยเข้าหีบดีให้เอา ตามคำครับอาจารย์ทุกท่าน
โอ้โหควัน
แดดออกดีให้มื้อนี้ ปุ่นว่าเพิ่นบ่ถนัดย่าง
ลูกน้องมายี่ตุน
<laughs> เอาไปไวๆเหรอครับผม มันแดดมันแดด
ลูกน้องมายี่ตุนลอยโน่
มันแดดมันแดดอาจารย์
ไปแล้ว
เอา จังว่ากันครับตามสูตรครับใส่ไก่นกคันเร็ว <laughs> อ๋อพยวัตไปใส่เอา
เอาว่าไง
ครับตามสูตรครับตามสูตรพวัดใส่นี่ครับนี่ ต้นท่อน ผมใส่นี่ครับนี่ อ่ะอาศัยนกพวัดคัน เพื่อว่า นกคันดี คันเร็วแล้วก็ ให้นกต่อให้นกฝึกผมนี่ ขันน้ำครับผม รอลุ้นกันครับตอนนี้อากาศมันร้อนอยู่ครับ บรรยากาศ ประมาณนี้ครับ เอามา พอซ่านกับย่างมาแล้วครับพุ่นนะไปร่วมพ้นโสกัน จักหน่อยครับผม เอาขันทำงานลูก นกบ่ได้ยินหรอกครับได้ยินตัวเดียว อ่ะนี่ปีกมันสิบินมาดอก คือพ่อใหญ่ <laughs> คือตาใสว่า <laughs> ตาใสว่าอย่าไปย่านนายนะนี่ปีกมันสิบินมาดอกว่า ถูกต้องเลยอาจารย์ เอาครับผม ไปว่ากันอีกที่หนึ่งครับ
เฮ็ดอีหยัง
ครับผม แล้วนี่ก็ ถึง ตอนที่สิ้นสุดแล้วล่ะอาจารย์ <laughs> โรซ่านว่าให้นกปลาถ่ายอยู่หันละ2 ทุ่มไป นกปลาบ่มีใจครับอาจารย์มีแต่โต
บ่เถียงบ่เถียง
เข้าไป คู่แป๊บเดียว
บินขาแล้วก็บ่เถียงพุ่นบินอยู่เทิงฟ้าพุ่น
บ่สิ โอ้มันเป็นน้ำทินนกอ่ะเป็นน้ำบอนกด้วยครับอาจารย์เนาะ
นกวันทอนเลยนี่
ที่สามารถเป็นต่อได้อาจารย์
ตอนกับกานนนี่เลย
เงียบอยู่
มัน
นั่น
เนี่ย
เงียบ
บ่ใจมันในอาจารย์
เงียบอยู่ มันบ่เข้าหา พุ่นอยู่ปลายคลิปพุ่นก็มีพุ่น
ว่าแดดลมตกขนาดนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วครับอาจารย์ทุกท่าน
สมควรแก่เวลาบ่
<laughs> ก็ไข่อยู่มื้อนี้มีหมานอยู่ครับ มีหมานอยู่เพราะวัดมีหมานอยู่ โดยเจ้าคำลวงครับ นกตัวเพิ่นคำลวงนั่นล่ะ
5 โมงก็สิเครื่องแล้ว
กันเครื่องเอาลงเลยเนาะ
ทางคำปวง
เพิ่นก็ลงตัว
เพราะว่า บ้านอยู่ไกล เอา <laughs> ปุ่นละครับบัด เจ็บนกปุ่นละอาจารย์ ถึงบทสุดท้ายแล้วครับวันนี้ แต่ว่า ได้ยินเสียงนกผมคู่อยู่ครับเจ้ามดแดงเด้ออาจารย์ เปลี่ยนเป็นเจ้ามดแดง เพราะว่า ถือมดแดงกัด ผมได้ยินแต่เสียงพะเนียดนะอาจารย์กับนกคู่นะ สิมานบ่มื้อนี้ มันนกยางเหยียบแต่ว่านกเขาคู่อยู่ครับนกต่อนี่แหละครับ เพราะวัดใส่นี่ครับ ของพระวัดบ่มีหยังครับ ว่างั้นคือลั่นแห้งแท้ บ่แม่นครับอาจารย์ทุกท่าน มันเป็นเสียงแนวอื่น บ่มีหยังอาจารย์ เอ้าจังว่ากัน <laughs> เอาลงแล้วครับบ่หมาน บ่อิหยังโว้ยเสียงหยังวะนี่ ไปเอาลงเอาลง สรุปคลิปอาจารย์สรุป ของ แรงนี่ก็ พอซ่านก็โอ้ เดินทางไกลขนาด เอาใจเอาขนาดครับผม มือนี้บ่ได้มือหนาครับให้ได้ตัวดีๆเก่งๆมันๆ เพราะว่าก็ได้เฉลยตัวนึงครับมื้อนี้ก็ บ่เสียเที่ยวครับ มาธุระปะปังน้ำก็มาต่อนกน้ำครับค่อนเที่ยงๆสำหรับมื้อนี้ครับ อ่ะอาจารย์คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะพ่อวัดสวัสดีครับผม อาจารย์ทุกท่านครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ